ครับท่านผู้ชมครับ ในวันเสาร์ที่7 พฤศจิกาของสนามบ่อลอนะครับ สนามบ่อลอมีวัวคู่เอกทั้งหมด8คู่8ตัวนะครับ8คู่เราก็จะเยี่ยมกันทีละคู่ทีละคู่ครับ ตอนนี้เราอยู่กับขอข้องดุกด้างศรพิชัย ครับข้องนองน้ำพึ่งว่าไส้นะครับซึ่งจะติดคู่กับลังสาดกรุงไทย คู่นี้ว่าจะนะรับเสื้อสามารถรางวัลจากคุณเชียนเต้นรถมือซองนครศรีธรรมราชต้องก็ขอบคุณคุณเชียนเต้นรถมือซองไว้นะครับที่มอบเสื้อสามารถมาให้กับวัวคู่นี้นะครับ ครับเรามาในช่วงเที่ยงพอดีก็ ควานหลายๆคนเขาก็ออกไปตัดหญ้ากันอยู่นะครับ แต่ว่าก็มีคนดูแลอยู่แล้วครับเขาก็รู้ประวัติวัวพอสมควร อายุว่ากี่ปีแล้วครับนะ
10 ปี
อายุว่า10 ปีแล้วครับท่านผู้ชมครับชนวันนี้ว่าที
วันที่สาม
ว่าที่สามนะครับที่จริงแล้วว่าที่สามเปื่อนท่อนจะว่างนะเปื่อนท่อนเราท่อนเปื่อนนะ
ต้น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 เลย
เราท่อนเปื่อนนะ
ครับ
เนื่องจากเขามันมีปัญหา
แต่ตัวเขาอีซ้อมมันเหลือไปหก
อ๋อเขาอีซ้อมหนึ่งเหลือดอกหนึ่งตองท่อนนะตอนนั้นเราเรียกมัดจำไม่ต่อได้กับนะ
เทียบไป มื้อหนึ่ง
มือหนึ่งกับนะโอเคตอนนั้นติดสนามแน่ที่ท่อน
แต่เขา
ถ่ายข้าวกับว่าแรกนี่เราชนะจากสนาม
โนด
สนามลันโหนดชนนั่นไหม
6 นาที
6 นาทีว่าที่สองชนะจาก
บ่รอ
สนามบ่อลอชนนั่นไหมครับ
ท่อทีเดียว
ทอทีเดียวนะ <laughs> นกเลยประเภทนกพี่นะ
นกเลย
ครับถึงว่าที่สามครับ
วันที่สามมัน วันที่สามมันทอดนะ
อ๋อว่าที่ถ้ำท่อนนี้เลยว่าที่ถ้ำจะชนนี้ครับนะว่าที่ถ้ำมันท่อนนะครับท่านผู้ชมครับเลยถึงกับเที่ยวนี้ ก็ จะชน กันเป็นว่าที่ถ้ำกับแต่ก็ว่าที่ถ้ำนู้นต้นเลยนี่ว่าที่ถ้ำก็จริงแล้ว
ครับ
ครับยึดช่วงกันนานไหมระหว่างว่าที่ถ้ำนู้นกับว่าที่ถ้ำนี่
ก็ยึดไล่วันเลย
ครับว่าที่ถ้ำต้องวนนะครับว่าที่ถ้ำแหลกกันไม่ได้จนเราต้อนเพื่อนเรามันจับเข้าจับควันเราเป็นคนนะครับ ก็ทีนี้ก็เที่ยวนี้ก็นี่เราก็ต้องซ้อมเขาเหมือนเดิมแหละมันทุกครั้งไงนะ
ต้องเขา
ซึ่งช่วงนี้ก็ว่าเราสมบูรณ์ดีนะ
สมบูรณ์
ครับท่านผู้ชมครับวัวสมบูรณ์ดีก็เชิญท่านผู้ชมทางบ้านนะครับมาเป็นกำลังใจกับทางสนามมาเป็นกำลังใจกับวัวต่างขู่นะครับ กับดุกด้างศรพิชัยกับลังสาดกรุงไทยถึงลังสาดกรุงไทยเราจะไปเยี่ยมเป็นลำดับถัดไปนะครับจากห้วยโค้ง ดุกด้างศรพิชัยจากวัดไส้นะครับข้องหนองน้ำพึ่งวัดไส้ ขอบคุณหมาครับ ครับท่านผู้ชมครับ วัวที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือโคลังสาดกรุงไทย ของนายทุทีบ้านห้วยโค้งครับ ห้วยโค้งในอยู่อำเภอไหน ห้วยโค้งในอำเภอไหน
กู อยู่ใจวันมัว
แถวรอเนี่ย
เจ้าของงัวนี่โปไง
อืม
วัวกุ้งวัวกุ้งนี่มันตีได้เลยร้อน
ห้วยโค้งที่ข้างหมายล่าก็มี กับคู่นี้จนกัน620,000 บาทนะครับกับโนนามซิ่งกตัญญูชัยหรือไอ้แซบของนายทุก
ไม่ใช่
คนข้ามบรรทัดแล้วนะครับ
เราไอ้นี่หลังจากคุณก็อีก
กับลังสาดกรุงไทยกูชนคือดุกด้างศรพิชัยถึงเราไปเยี่ยมมาแล้วอายุว่า10 ปีนี่คือลังสาดกรุงไทยอายุว่า5 ปีอายุว่า5 ปีใช่ไหมครับ
กับเรา
ลาวัน5 ปีจนวันนี้ว่าตีซ่องเลยครับท่านผู้ชมครับว่าตีซ่องว่าแรกนี้เราจนจากนะน้ำ
กระบี่
กระบี่จนนั่นไหมครับ
ไม่เลย
ตอนนั้นลองได้ไปเลยไหม
ไม่
ครับแต่ว่าจนไม่นั่นใช่ไหมจนกระบี่ว่าตีซ่องว่าแหลกกับว่านี้ว่าตีซ่องจนตีบอลอครับท่านผู้ชมครับนี่คือลังสาดกรุงไทยอายุ5 ปีจนว่าตีซ่องของนายทุตีไว้โค้งนะครับชนกันนกแสน20,000 บาทอย่างที่บอกว่าวัวช่องวันวันที่6ที่7นะครับ ก็ มีกูเอกมากมายดีแล้วครับ8คู่นะครับเราก็ไปเยี่ยมกันเม็ดตั้ง8คู่ที่พกตัวต่อเดียวนะครับ ครับนี่คือลังสาดกรุงไทยถึงเราไปเยี่ยมดุกด้างศรพิชัยมาแล้วเมื่อเดียว